เปิดเข้าไปใน YouTube คำโตโต Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำน้ำจิ้มไก่รสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะและที่สำคัญทำง่ายมากๆด้วยนะคะ ค่ะสำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้ค่ะพริกแดงจินดาน้ำเปล่าน้ำส้มสายชูน้ำตาลทรายกระเทียมดองกระเทียมจีนแป้งข้าวโพดเกลือป่นสำหรับส่วนผสมต่างๆและรายละเอียดทั้งหมดจะเขียนไว้ใต้วิดีโอตรงคำอธิบายนะคะ พริกแดงจินดาวันนี้จะใช้สิบเม็ดค่ะแบ่งออกมาห้าเม็ดนะคะเพื่อจะมากว้านเม็ดเขาออกค่ะเพราะว่าถ้าหากเรานำไปปั่นทั้งหมดเมล็ดพริกก็จะเยอะเกินไปค่ะ หรือว่าถ้าหากท่านไหนมีพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ๆนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะใช้เพียงเม็ดเดียวหรือว่าฝักเดียวก็พอนะคะ ค่ะจากนั้นก็จะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กลงเพื่อง่ายต่อการปั่นค่ะ แล้วมาหั่นกระเทียมดองต่อค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยกระเทียมจีนค่ะปอกเปลือกกระเทียมออกแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ เราเตรียมทั้งหมดแล้วก็จะนำไปปั่นนะคะ พริกแดงจินดาตามด้วยกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมจีนค่ะ เกลือป่นแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อง่ายต่อการปั่นค่ะ ปั่นก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่จะนำทุกอย่างลงไปเคี่ยวนะคะก็ละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำเปล่าก่อนค่ะคนให้แป้งข้าวโพดละลายนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายน้ำเปล่าแล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปในกระทะเลยค่ะ นำขึ้นตั้งไฟแล้วเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนก่อนนะคะคนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้วก็เร่งเป็นไฟกลางค่ะแล้วปล่อยให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำพริกกระเทียมที่เราปั่นไว้เทลงไปในกระทะเลยค่ะ แล้วก็คนเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะคนบ้างพักบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาก็ราวๆเจ็ดนาทีค่ะ พอเราเคี่ยวไปสักพักสีพริกก็จะเริ่มอ่อนลงน้ำก็จะงวดขึ้นค่ะ พอได้ที่แล้วก็มาคนแป้งที่เราผสมไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อแป้งเขานอนก้นค่ะแล้วก็เทลงไปในกระทะเลยนะคะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งข้าวโพดจะสุกหรือว่าเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหากต้องการปรุงรสเพิ่มตอนนี้เราก็สามารถชิมได้เลยนะคะ ค่ะพอได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟแล้วพักไว้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ จะมาดูความข้นของน้ำจิ้มไก่กันค่ะ นี่ก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ความข้นกำลังดีสีก็สวยมากๆเลยค่ะค่ะสำหรับน้ำจิ้มไก่นะคะ เราก็สามารถทานคู่กับของทอดได้หลายเมนูเลยค่ะ ถ้าหากเราทำติดบ้านไว้ก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญรสชาติเราก็กำหนดเองได้ด้วยค่ะ ทำง่ายมากๆด้วยนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโตชาแนลขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ